สวัสดีครับพบกับช่องเกษตรบ้านนาอีกแล้วนะครับ วันนี้ช่องเกษตรบ้านนาพามาชมข้าวโพดนะครับ กำลังติดฝักครับผมแต่อันนี้เป็นข้าวโพดสีขาวนะครับ สีขาว ปลูกไว้แค่4แถวนะครับ ไม่ได้ปลูกเยอะครับ เพราะว่าเหลือจากครั้งก่อนก็ปลูกได้แค่4แถวนะครับ ทำไมถึงปลูกสีขาวนะครับเพราะว่าสีขาวนี่อายุ การเก็บเกี่ยวมันจะสั้นครับ และเป็นที่นิยมแถวบ้านนะครับ รุ่นนี้ขายดีครับแต่ว่าเมล็ดพันธุ์มันจะ ได้น้อยนะครับ ต่อ1กิโลมันจะได้น้อยมากเมื่อเทียบกับ ข้าวโพดหวานสีเหลืองนะครับผมจึงไม่นิยมปลูกเยอะครับผมสีขาว และอายุการเก็บเกี่ยว มันจะสั้นครับ ต้องเก็บขาย ภายใน1อาทิตย์ต้องให้หมดนะครับแต่ว่าสีเหลืองเนี่ย เก็บขายได้ประมาณ1เดือนครับเกือบๆ1เดือนอยู่ได้ครับยังไม่แก่แต่ถ้าเป็นสีขาวนะครับ เป็นสีขาวแบบนี้ มันจะแก่ไวมากครับสีขาวต้องเก็บ ให้เสร็จภายใน1อาทิตย์แค่นั้นเอง ผมจึงไม่นิยมปลูกเยอะครับ นี่ ถึงว่าสีเหลืองจะขายช้าแต่ว่าได้ผลผลิตเยอะกว่า และ มันก็ได้เงินตอบแทนเยอะกว่าด้วยครับ เมื่อลงทุนเท่าๆกัน ในราคาก็เท่ากันครับต่อ1กิโล ผมจึงเลือกปลูกสีเหลือง สีขาวก็ปลูกบ้างครับเล็กน้อย นี่ ฝักก็ใหญ่ครับแต่จะไม่สู้สีเหลืองครับสีเหลืองจะฝักใหญ่กว่า เห็นไหมครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กัน สีขาวจะเป็นที่นิยมนะครับ นิยมใน คนที่อายุ 30 ขึ้นไปครับ <laughs> จะนิยมมาก 30 40 50 ปีเนี่ยเป็นที่นิยมมากครับ ข้าวโพดสีขาว แต่ถ้าเป็นสีเหลืองเนี่ย ถ้ารุ่น 40 ปีลงมาเนี่ยจะชอบกินสีเหลืองครับโดยตามที่ผมสังเกตเวลาขายนะครับ ส่วนมากจะชอบสีเหลืองจนถึงเด็กๆนะครับเด็กๆก็ชอบสีเหลืองครับจะไม่ชอบสีขาว ผมก็เลยตัดสินใจปลูกสีเหลืองมาตลอดนะครับ สีขาวก็ปลูกบ้างครับเล็กน้อยปีนี้ ถุงนึงครับไม่เยอะ ผลตอบแทนก็ไม่ค่อยเยอะครับได้ประมาณ1/3ของ สีเหลืองครับอาจจะเยอะกว่านั้น1/4ของสีเหลืองเลยก็ได้ เพราะว่าตอนนี้สีเหลืองผมขายไปแค่ ชุดแรกครับครึ่งถุงครึ่งกิโล ก็ได้ไปแล้วครับ เยอะอยู่พอสมควรครับ แล้วตอนนี้ก็เหลืออีกครึ่งถุงนะครับ แต่ว่าสีขาวเนี่ย มันได้เมล็ดไม่ค่อยเยอะนะครับ นี่ และจะไม่ค่อยมีสองฝักนะครับไม่เหมือนสีเหลืองครับ ข้อแตกต่างระหว่างสีเหลืองกับสีขาวนะครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมา ชมสีขาวครับผม ตอนนี้ก็ ใครชอบสีไหนก็ปลูกสีนั้นแหละครับ บางพื้นที่ก็ชอบแต่สีขาวก็แนะนำให้ปลูกแต่สีขาวนะครับ บางพื้นที่ก็ สีเหลืองเป็นที่นิยมก็ปลูกสีเหลืองครับผม นี่กำลังติดฝักครับช่วงนี้ บำรุงปุ๋ย น้ำ ฮอร์โมนตอนนี้ก็ยังฉีดได้ครับ บำรุงฝักครับยังฉีดได้อยู่ <coughs> เพราะว่าเริ่มติดฝัก นี่ครับเห็นไหมครับ ติดฝัก ถ้าออกมายาวๆแบบนี้แสดงว่า ฝักใหญ่นะครับนี่เห็นไหมครับ ฝักใหญ่แน่นอนแบบนี้ แบบนี้ นี่ สังเกตครับ ถ้าแทงช่อแทง ฝักออกมายาวๆแบบนี้แสดงว่าใหญ่ครับฝักใหญ่อยู่ แต่จะไม่เท่าสีเหลืองครับแบบนี้แทงออกมาแบบนี้ ฝักใหญ่แน่นอนครับแบบนี้ พวกนี้ก็ประมาณ4ลูกกิโลครับ รุ่นพวกนี้ถ้าใหญ่ๆหน่อย4ลูกกิโล วันนี้ไม่มีอะไรมากครับช่องเกษตรบ้านนาพา มาดูข้าวโพดสีขาวและดูความแตกต่าง เปรียบเทียบกับ สีเหลืองครับ แถวบ้านผมก็นิยมครับครึ่งต่อครึ่งเลยระหว่างสีเหลืองกับสีขาวครับ แต่บางคนก็จะไม่นิยมสีเหลือง เราต้องเอาใจทั้งสองอย่างนะครับ ใครที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับช่องเกษตรบ้านนาด้วยนะครับ ใครมีข้อสอบถามหรือ มีข้อติชมคอมเมนต์มาได้ครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับช่องเกษตรบ้านนาต้องขอลาไปก่อนนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ